ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมินนี่ครับผม ใช่แล้วผมอันนี้คือประทัดผีเสื้อครับผมนี่ วันนี้ผมผมจะเอาประทัดผีเสื้อเนี่ย จุดใส่ใต้น้ำดูนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะดับหรือไม่นะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคนะผมนี่ครับผมอันดับแรกนะผมเดี๋ยวเรา อ่า ไป แกะก่อนนะโอ้โหดูนี่ฮะ ปกติประทัดผีเสื้อเนี่ย เราต้องจุดแบบนี้นะ เนี่ย นี่ครับผมถ้าเราจุดแบบนี้แล้วมันจะวิ่งขึ้นไปข้างบนนะผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะผมมา โอ้โห ดูนะเอ้า โห นั่นนี่น่าจะบังนะฮะ เอาใหม่ครับผม โอเคมา เอา ดูครับผม ดูประทัดผีเสื้อฮะ เอา เดี๋ยวเรามาเอาใหม่นัดหนึ่งนะฮะ ติดไหม โอเค โอ้ โอ้โหบ้าอีกแล้วครับผมประทัดผีเสื้อของเรา แบบนี้จะจุดใส่น้ำได้ไหมเนี่ย แค่ผมจะเทสให้มันขึ้นขึ้นไปบนฟ้ามันยังไม่ขึ้นเลยฮะ โอเค ดูโอ้โหดู บินออกไปข้างบนแล้วโอเค โอเคมาเราพร้อมแล้วครับผม เดี๋ยวเราเนี่ย จะให้ประทัดของเรานะ บินลงไป ใต้น้ำดูนะผม อ่า อ่า ดู โอเคโห ดูนะ โอ้โห มันหมุนอยู่นะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราต้องจุดแล้วโยนทิ้งดีกว่าเนาะ มาผม เฮ้ย นี่ โอ้โห เออ อะไรวะ ทำไมเว้ยเอาใหม่ครับผมโอ้เดี๋ยวเราจะจุดให้หมดเลยนะ เฮ้ย โอ้ ความชิบหายมามาเกิดแล้วนะพี่น้อง เฮ้ย ความชิบหายมามาเกิดแล้วนะพี่น้องขนาดนี้ ก้อนหินที่ผมเอาประทัดผีเสื้อใส่นะผม ตอนนี้ได้จมไปหมดแล้วดูดิ โอ้โห ดูฮะ โอ้โหพี่น้องฮะ เป็นไงครับผมโอ้ อันนี้ผมคงต้อง ทิ้งแล้วละมั้ง แต่ยังไม่ทิ้งนะผมผมจะขอเก็บมันไว้แล้วก็ตาก ตากแห้งแบบนี้แล้วจุดใหม่แล้วผมโอเคสรุปคือ ดับนะครับผมแต่เราต้องรอจังหวะให้แบบวิวลงไปแบบนี้ผมโอเคคลิปนี้จะประมาณนี้ผมใครชอบคลิปนี้ผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ